โอเคครับ ขอสวัสดีทุกคนครับวันนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาลงเป็น Hydra ชั้นสิบห้านะครับ ซึ่งตอนนี้ผมผ่านและ auto ได้แล้วด้วยนะฮะ ก็มันจะ auto ผ่านไม่ผ่านมันอยู่ที่ปาร์คคานจะตายหรือเปล่าเนาะนะฮะตรงนี้ อ่าแล้วก็ตอนผ่านครั้งแรกนะครับ ผมใช้แค่บิสกิต ซี หนึ่ง เท่านั้นนะ ไม่มี ซี สอง ก็ผ่านได้ครับ ถ้าเกิดตัวเรายืนไหวนะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ซึ่งตอนนี้ raid นะครับ มันจะลงฟรีห้าครั้งแรกเนาะ ก็มาลงหาของฟรีกันได้ครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีแค่ตัวเดียวครับที่ว่าถึงชั้นสิบห้าแล้วนะ วัวนี่ยังไม่ไหวครับ เพราะว่า skill ยังไม่อัพเลยนะ ส่วนมังกรเนี่ยไซอินผมยัง ซี หนึ่ง อยู่เลยนะ เออ ก็ถามว่าทำไมเราจะต้องมาลงเออ raid ชั้นสิบเอ็ดขึ้นไปครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีหิน drop เลยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เอาเข้าเนาะ เพราะว่าเออพวกแบบว่าตัวเราก็ยังอาจจะยังไม่พร้อมที่จะขึ้นชั้นพวกนี้ไงนะ เขาก็เลยเลื่อนเอาไว้ก่อนนะฮะตรงนี้ ซึ่งชั้นสิบเอ็ดขึ้นไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ drop สาม orb ครับ หมายความว่าถ้าเกิดเราลงชั้นสิบเนี่ยมันจะสุ่มตั้งแต่สองถึงสี่ orb ถูกปะแต่ว่าถ้าเกิดชั้นสิบเอ็ดขึ้นไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ drop พวกสาม orb ถึงสี่ orb มากขึ้นนั่นเองเนาะ แล้วก็พวกสามกับสี่ orb เนี่ยเวลาอัพจริงๆแล้วนะ sub stat มันจะมากกว่าไออันที่มีสอง orb นะ เพราะว่าสมมติเรามีสี่ orb เจอกับสอง orb เนี่ยสอง orb เนี่ยหกครั้งแรกมันจะต้อง gen orb ใหม่สอง orb ก่อน แต่ว่าถ้าเกิดมันสี่ orb เนี่ยมันจะไม่ gen orb เพิ่ม แต่ว่ามันจะลง sub stat นั้นเลยเนาะ ก็ทำให้ sub stat เราเนี่ยมากกว่าพวกนั้นถึงสองครั้งเลยนะ โอเคก็เออเดี๋ยวเรามาดูที่ Hydra เนาะนะครับ ตัว Hydra เนี่ย ก็มันจะมีหัวสามหัวถูกไหม แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ตีหัวกลางนะฮะ มันก็จะตีไม่เข้าเลยนั่นเองเนาะ ซึ่งการตีหัวกลางนั้นก็มีสองอย่างนะฮะ ใช้อสุราปักหัวกลางทำจุดอ่อนร้อย หรือว่าใช้บิกิตกด buff แล้วก็ทำปาร์คคาวนะครับ ให้จุดอ่อนรวมกับ skill บิกิตให้หนึ่งร้อยนั่นเองเนาะ ซึ่งตัว Hydra เนี่ยจะมี mechanic อยู่ครับ คือ ถ้าเกิดเลือดมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะเพิ่มเออเกราะนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดเลือดน้อยกว่า สามสิบ นะฮะ มันจะเพิ่มเป็น damage กายภาพแทนนะครับ ซึ่งก็ในช่วง late game ถ้าเกิดมันเลือดได้น้อย มันจะตีแรงมากๆนั่นเองนะ แล้วก็ตัว Hydra เนี่ย มันจะมี speed อยู่ที่ สามสิบ ซึ่งในช่วงที่เรากดล้างของเออลูซี่เนี่ย ถ้าเกิดเรา speed น้อยกว่ามันสี่ตัวนะฮะ เราจะโดนมันตีปกติรัวๆเลยนะ เราอาจจะตายในช่วงนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ทำ speed ให้มากกว่า สามสิบเอ็ด สักสี่ตัวก็พอแล้วครับ ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดทำห้าตัวได้ก็ดีนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันครับ ต่อมาครับ ถ้าเกิดลีน่าเนี่ย ซี หก นะฮะ ใช้ได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ถึง ซี หก ไม่ต้องใช้นะ เพราะว่าเราไม่ได้เอามา buff cri dam ครับ เพราะว่ามัน buff ไม่ได้นะ เพราะว่าตัวปาสคาลเนี่ยมันจะมี buff cri dam ให้ตัวเองอยู่แล้ว อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าลีน่าเนี่ยมีเหมือนกันนะฮะ หลัง ซี สอง เนาะ มันจะ buff อยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตรงนี้มันทับกันนะ ทำให้มันจะเลือกใช้ของตัวที่มากกว่าก็คือปาสคาลนั่นเองเนาะ แต่ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้ใส่มาเพื่อเอาข้อนั้น เราใส่มาเอาข้อลดเกราะนั่นเองเนาะ ลดถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย ถามว่าทำไมต้อง ซี หก นะฮะ เพราะว่าหัวไฮด้าหัวกลางเนี่ย มันอยู่แถวหลังนั่นเองนะ ถ้าเกิดคุณ ซี ศูนย์ ถึง ซี ห้า เนี่ย มันลดได้แค่แถวหน้าเท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เลยมันดูจะไม่คุ้มเนาะ อาจจะไปใช้ตัวอื่นก็ได้ครับ อย่างเป็นอสุราก็ได้ครับ อสุราไอ skill ปักหัวก็มีลดเกราะเช่นกันเนาะ อ่า ประมาณนั้นครับ ซึ่งปาคาในคลิปนี้ครับ เราจะใช้แค่ ซี ศูนย์ เท่านั้นนะ ก็เราจะใช้เป็น เอ่อ จุดอ่อนหนึ่งอันครับ แล้วก็ cri dam อันนึง โจมตีสองช่องนะครับ อันนี้ แล้วก็เอา skill เต็มด้วยนะ ตัว skill เกราะนี้ก็ช่วยได้เยอะครับ เพราะว่าเวลากดแล้ว มันจะเพิ่มเกราะถึงสองครั้งเลยนะ ต่อมาครับมาดูที่บิสกิตนะครับ บิสกิตเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้อง ซี สอง นะ ตอนผมผ่านเนี่ย ผมจบแค่ ซี หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ก็ผ่านได้ ขอแค่ตัวเรายืนกับมันได้นะฮะ ซึ่งบิสกิตเนี่ยผมจะใช้เป็นเซตบล็อกนะตรงนี้ แล้วก็ใส่มันออฟเลือดนะฮะสองชิ้นนะครับ แล้วก็ใส่มันเกาะบล็อกสองอันเลยนั่นเองนะ แล้วก็ใส่แหวนนะครับ เป็นเพิ่มเกาะตอนเริ่มเกมนั่นเองเนาะ ก็ช่วยให้บิกิตรอดได้ระดับหนึ่งเลยนะ ต่อมาครับเป็นลูซี่เลยแล้วกันเนาะ ลูซี่เนี่ยควรใส่เซตป้องกันนะ แต่ผมไม่มีครับ คือไม่ได้ทำไว้เลยนะ ก็เลยใช้บล็อกไปก่อนครับตอนนี้ ใช้บล็อกไปออกป้องกันนะครับ สี่ช่องเลยนะฮะ แล้วก็ทำ speed ให้ถึง สามสิบเอ็ด ด้วยนะ เพราะว่าตัวไฮด้าเนี่ยมัน speed สามสิบ ใช่ไหม เราจำเป็นจะต้อง speed เยอะกว่ามันนะฮะ ขอแค่หนึ่งก็พอนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ ต่อมาครับเป็นวิตอเรียครับ วิตอเรียเนี่ย ผมอัพ skill เพราะว่าเออตอนชั้นสิบเนี่ย มันได้ใช้ skill นี้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็คงไม่ได้ใช้แล้วนะ เพราะว่าเราจะกด buff ลีน่าแทนนั่นเองเนาะ ใส่สี่บล็อกเหมือนกันนะครับ ใส่สองเลือดครับ แล้วก็ลด damage อันหนึ่งครับ แล้วก็ลด damage ไปสองอันเลยนะ ผมลืมนะ ตอนแรกผมใช้บล็อกแล้วผมยืนไม่ไหวนะ ตอนแรก ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิตอเรียนะครับ ต่อมาเป็นลีน่าครับ ลีน่าเนี่ยจริงๆควรเป็นเซตเลือดนะ แต่ว่าผมไม่ตีมังกรเลยนะฮะ ตีแต่ไฮด้ากับวัวก็ใช้เซตบล็อกไปก่อนครับ แล้วก็ใช้เป็นออฟเลือดทั้งหมดเลยนะ ซึ่งคนที่ใช้เซตเลือดเนี่ยเลือดจะเยอะกว่าผมแน่นอนครับ แต่ก็เลือดประมาณ หมื่นสี่พัน เนี่ยสำหรับผมนี่ถือว่าโอเคแล้ว ต่อมาครับสัตว์เลี้ยงนะ สัตว์เลี้ยงนะครับ ผมใช้เป็นเอ่อตัวโคอาเนาะ เพราะว่าโน้ตของผมเนี่ยยังห้าดาวอยู่เลยนะ ก็มีเพิ่มโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ไปอัพเพิ่มมาก็คือได้มาเพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ ข้างล่างนะ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็ไอ้พวกตัวธรรมดาเนี่ยถามว่าต้องอัพ skill ไหมผมว่าลูซี่เนี่ยก็ได้อยู่นะ ลูซี่เนี่ยไอตีปกติของลูซี่นะครับ เวลามันตีเนี่ยมันจะลดกายภาพได้ แต่ผมว่าเราต้องทำจุดอ่อนด้วย เพื่อให้มันไปตีหัวกลางเนาะ อ่า ประมาณนั้น ส่วน passive เนี่ยถ้าเกิดอัพได้ก็ดีครับ มันจะเด้งเลือดตัวเองนะครับ เท่ากับป้องกัน เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ได้หนึ่งครั้งฮะ ก็ช่วยให้มันรอดตายได้นั่นเองเนาะ ซึ่งถ้าเกิดมันตายเนี่ย มันจะไม่มีคนต้านพิษเลยนะ ส่วนวิกตอเรียเนี่ยถ้าเกิดผ่านชั้นสิบไปแล้ว และเราไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องอัพก็ได้ครับ ส่วนลีน่าเนี่ยผมยังขาดอยู่ skill หนึ่งคือตีปกติแล้ว heal เนาะ ซึ่งผมไม่มีหินแล้วนะ ลงตัวตีประสาทหมดแล้วนะ ก็เลยเอาแค่นี้แล้วกันเนาะ อ่ะประมาณนี้ครับ ซึ่ง setup ของผมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ก็เออของผมเนี่ยจะล้างก่อนแล้วกดบิดกิตต่อนะฮะ แล้วก็เป็น heal เลยแล้วค่อย buff เนาะ แล้วก็ค่อยยิงนะอันนี้ ซึ่งของคนอื่นอาจจะมีแบบว่า heal เป็น skill ที่หกเนาะ แต่ของผมเนี่ย ถ้าเกิดรอถึง skill ที่หกแล้วก็ปาร์ตคาวผมเนี่ยเกือบตายแล้วนะ ผมก็เลยเลือกที่จะ heal ก่อนเลยนั่นเองนะ ซึ่งผมจะเล่นแบบนี้ตลอดนะครับ ซึ่งก็ลองเอาปรับเปลี่ยนกันดูแล้วกันเนาะนะฮะสำหรับตรงนี้นะฮะ ขอแค่คุณยืนไหวก็พอครับ ซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวผมจะกด auto ให้ดูเนาะนะครับ สักรอบหนึ่งก็พอแล้วมั้งฮะ โอเค เมื่อคืนผมฟาร์มทิ้งไว้ห้าสิบรอบนะ ต่อมาฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะสำหรับ Hydra สิบห้าเนาะนะครับ ก็ของผมเนี่ยจะจบอยู่ที่ประมาณยิงสี่ทีนะ เพราะว่าถ้าเกิด damage เรายังไม่ถึงนัดละแสนเนี่ย ยังไงก็จบสี่ทีฮะ ผมได้ที่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะ อันนี้ก็ buff ไปก่อนนะฮะ ต่อมาก็ล้างเลยครับจากลูซี่นะ ต่อมาเราก็จะฮิวก่อนนะอันนี้ เห็นปะป้าเท้าผมนิ่มมากเพราะว่าเลือดมันนิดเดียวนะ แค่ หกพัน เท่านั้นนะฮะ ก็เลยต้องแวะฮิวก่อนนั่นเองนะ ต่อมาก็จะ buff จากลีน่าเลยครับ หรือจะ buff ก่อนแล้วค่อยฮิวก็ได้ แต่ผมชอบฮิวก่อนมากกว่านะ เพราะว่าในช่วง late game เนี่ย ถ้าเกิดมันเลือดน้อยๆแล้วมัน buff ก่อนเนี่ย แล้วค่อยฮิวทีหลังเนี่ย เราอาจจะตายก่อนได้นะ แล้วต่อมาก็ยิงได้เลยครับ มันจะได้ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน ครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีแหวนตีบอสจะ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะ แต่ยิงได้ประมาณ เจ็ดหมื่น เนี่ยก็ประมาณ สี่ทีตายครับตรงนี้ อาจจะนานหน่อยครับ ประมาณ สาม นาทีต่อรอบหนึ่งเนาะ แต่ก็พอได้อยู่นะฮะ อาจจะยิงได้อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ skill Hydra มันจะรีพอดีนะ อ่า ประมาณนี้มันจะได้ครึ่งหลอดพอดีครับ อ่ะล้างไหมฮะ ตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่ทำ speed มันเนี่ยไอตอนที่ก่อนเราจะลดก่อนเนี่ยไฮด้ามันจะตีปกติเรานะแต่ถ้าเกิดเราทำมันเนี่ยมันจะปล่อยให้เราล้างก่อนเนาะ อ่าประมาณนั้นครับนี่คือข้อดีนะ อ่ะ buff มาเลยครับจากบิกิตนะฮะตรงนี้ลีน่าตายไม่เป็นไรครับขอแค่วิตอเรียกับลูซี่เรารอดก็พอ ตอนนี้เพื่อนเราเลือดน้อยแล้วเนาะก็ฮิวก่อนฮะนี้ ต่อมาฮะมันจะกดเอ่อ buff ก่อนของปาสคาลก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยมาเป็น buff ลีน่าเนาะ อ่า buff ไปเลยครับวันนี้ แล้วต่อมาเราได้ยิงนัดหนึ่งครับแล้วก็จะล้างทันทีนะเพราะว่า skill Hydra มันกำลังจะมาแล้วฮะตรงนี้ อ่ะต่อไปครับนัดเดียวก็ตายแล้วนะฮะตรงนี้ไม่ยากเลยนะ อ่ะเห็นป่ะถ้าเกิด speed เราเยอะกว่าสี่ตัวนะฮะมันก็จะปล่อยให้เราล้างมันก่อนนะมันจะไม่ตีเลยนะ ซึ่งตอนถ้าเกิดโดนตอนตีแบบลดเกราะอยู่อ่ะค่อนข้างอันตรายครับมีโอกาสตายได้เลยนะฮะอันนี้ก็กด buff เกราะไปเลยแล้วก็ยิงนัดท้ายมันก็จะตายทันทีครับ อ่ะตรงนี้ลีน่าตายครับไม่เป็นไรฮะเพื่อนๆที่เหลืออยู่ก็โอเคนะฮะ ตำแหน่งหนึ่งผมโดนรัวๆเลยผมก็เลยเปลี่ยนวิตอเรียมายืนตำแหน่งสองแทนนะอ่าประมาณนี้ครับสำหรับ Hydra สิบห้านะครับก็หวังว่า จะเป็นแนวทางให้คนที่หาอยู่ได้เนาะสำหรับ C สอง ก็ผ่านได้แล้วนะตรงนี้นะฮะอุ้ยตรงนี้เราได้ C ออกมาด้วยฮะได้อะไรมาฮะได้ เอช พี นะฮะ ไม่แย่ฮะนี่ มี damage คีอันหนึ่งครับก็พอได้นะแต่ว่ามันไม่ค่อยดีนิดนึงว่ะเดี๋ยวค่อยหาใหม่นะฮะ โอเคประมาณนี้สำหรับแนวทาง Hydra ในคลิปนี้ครับก็ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะนะฮะแต่คลิปหน้าเนี่ยไอวัวเนี่ยอาจจะมาเร็วสุดเพราะว่าผมมีตัวอยู่ เหลือแค่เอ่อ up skill ให้เอสปาดาเท่านั้นเนาะนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ